สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆนะครับมาชมนะครับ เป็นมีดปีลึกที่สุดที่มีการตอกโค้ดนะครับ การตอกโค้ดของมีดหมอสายหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยจะเริ่มตอกตอนเอ่อปีหกสิบนะครับ เล่มนี้ก็เป็นปีหกสิบเป็นช่วงปลายปลายปีหกสิบนะครับ ช่วงต้นต้นปีจะมีโค้ดตัวแรกออกมานะครับ จะเป็นโค้ดตัวพระนะครับ พอมาช่วงหลังนะครับ ก็ตอกเป็นลายเซ็นนะครับ เป็นโค้ดตัวนี้นะครับ ผมก็มาลงนะครับคลิปไว้ให้พี่ๆดูนะครับ ไว้จดจำนะครับ เจอแบบนี้ไม่ใช่เก๊นะครับ เป็นของที่หายากมากๆนะครับ เป็นโค้ดลายเซ็นตัวแรกนะครับ ที่เริ่มทำขึ้นมานะครับ พอหลังจากนั้นนะครับก็มีนะครับพัดเก้าเจ็ดพัดเก้าแปดพัดเก้าเก้านะครับพัดหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็มีพัดหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็พัดเอ่อพัดหกหกนะครับ นี่ก็หลังจากนั้นหลวงพ่อก็มรณภาพก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็นี่เป็นโค้ดปีลึกเลย เดี๋ยวส่องให้ชมอีกรอบนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ก็เอามาลงให้ชมนะครับ นี่เป็นไซส์ สองจุดห้า นะครับ ตอกลายช่างสวยงามนะครับ นี่นะครับ ถือว่าสภาพยังนะครับ ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ นะครับ เล่มนี้นะครับ เล่มนี้ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้จากที่มองเนี่ยนะครับ ส่วนตัวมองว่าเป็นไม้ชิงชันนะครับ ส่วนตัวมองว่าเป็นไม้ชิงชันนะครับ เล่มนี้ปิดไปแล้วนะครับ แต่ว่าขออนุญาตเจ้าของพอดีผมไลฟ์สดเมื่อกี้ไงนะครับ ขออนุญาตเจ้าของมาหาลงคลิปให้ชมนะครับ เผื่อเจอแบบนี้อยากจะเอามาแบ่งปันก็ทักมาได้เลยนะครับ เล่มนี้สวยมากๆนะครับ ปีนะครับ ปีหกสิบนะครับ ปีหกสิบนะครับ ปีหกสิบเป็นลายเซ็นรุ่นแรกครั้งแรกนะครับ นี่ โอเคนะครับ